สวัสดีครับวันนี้นะครับ เปลี่ยนจากบรรยากาศวัดนะครับ มาดูธรรมชาติบ้างนะครับ ผมนี่บรรยากาศ รายล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ตะการตาเชียวนะครับ ทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมาชมธรรมชาติกันบ้างครับ หลังจาก พาไปไหว้พระทำบุญกันมา หลายที่และในจังหวัดแพร่จังหวัดน่าน ส่วนวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูน้ำตกครับ นี่น้ำตกจะเป็นน้ำตกอะไรกันนั่นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปครับนี่ ระหว่างทางขึ้นน้ำตกต้นไม้ใหญ่มากทุกท่าน มีต้นไม้ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี่ สูงใหญ่ตะการตากันเลยทีเดียวครับนี่ ผ่านมาจังหวัดแพร่จังหวัดน่านอยากให้ทุกท่านแวะมานะครับ ชมน้ำตก ห้วยโรงนะครับผม นี่มันเป็นน้ำตกอยู่ด้านหน้าเนี่ยสวยมากเลยครับ มีที่นั่งให้พักผ่อนกันนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวก็สามารถแวะมาได้ ร่มรื่นครับผมบรรยากาศร่มรื่นมี โต๊ะไม้หินอ่อนให้นั่งนะครับ สามารถนำอาหารเครื่องดื่มมารับประทานได้ แต่ว่าเมื่อรับประทานเสร็จแล้วก็รบกวนทุกท่านนะครับนำกลับไปด้วยหน่อยเนาะ จะได้ สวยงามนะครับแล้วก็จะได้เป็นน่าอยู่แก่ ทั้ง เพื่อนๆที่มาร่วมท่องเที่ยวด้วยกันหมดด้วยเนาะนะครับ ผมแล้วก็ นี่มีเถาวัลย์ด้วยนะครับ ผมนี่มีจุดเช็คอินด้วยนะครับ นี่ที่นี่น้ำตกห้วยโรงจังหวัดแพร่นะครับ พาทุกท่านอยู่ครับบรรยากาศดีครับ ผมร่มรื่นนะครับ ไม่น่ากลัว เนาะ ต้นไม้ใหญ่จริงๆนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ ดูสิครับทุกท่านเคยเห็นไหม สูงใหญ่เชียวครับ นี่คือธรรมชาติสร้างสุขให้เรานะครับ นี่ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ รักษาไว้นะครับ นี่ คือจุดเช็คอินนะครับ นี่ ที่นี่น้ำตกห้วยโรงจังหวัดแพร่นะครับนั่นน้ำตก สิ่งอยู่ด้านหน้านั่นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูประวัติกันสักหน่อยนะครับพี่ ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าสวนรุกขชาติห้วยโรงนะครับ ผม นี่นะครับ ตั้งอยู่ในท้องถิ่นตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ เนื้อที่นะครับ95ไร่เลยครับทุกท่านนี่ครับ นี่ท่านเห็นนี่คือ น้ำตกห้วยโรงนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูน้ำตกนะครับมีบรรยากาศ โดยรอบให้ดูก่อนว่า น่ามาท่องเที่ยวขนาดไหนกันนะครับ เห็นต้นไม้ไหมครับใหญ่มากต้นไม้ต้นนี้ชอบเลยครับ สูงตะการตาเลยครับนี่ พาทุกท่านไปดู อันนี้ หางน้ำตกนะครับ น้ำตกนี่ ไหลลงไปข้างล่างนะครับ ต้นไม้ นี่คือน้ำตกนะครับนี่ สิ่งที่ทุกท่านเห็นกำลัง ทุกท่านกำลังรับชมในขณะนี้คือน้ำตกห้วยโรงจังหวัดแพร่นะครับนี่ น้ำสดใสใช่ครับ เป็นน้ำตก สวยแล้วก็สูงมากครับนี่ ไหลมาจากด้านบนเลยนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้มัน ฤดูแล้งน้ำเลยลงมาทีเดียวถ้าไม่แล้งฝั่งนี้ก็คงจะมีน้ำตกมาด้วยครับ น้ำตกห้วยโรงจังหวัดแพร่นะครับสวยงาม ต้นไม้ก็ใหญ่ตระการตานะครับ เป็นสวนรุกขชาตินะครับ น้ำตก ใสนะครับน้ำตกใส มันก็ไหลลงไป ถึงข้างล่างนู่นนะครับ ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดแพร่ก็แวะมานะครับ รับบรรยากาศอุ่นไอ อ้อมกอดของขุนเขาอุ่นไอของสายน้ำได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ